สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เป็นวันที่ 29 มีนา เป็นวันที่ครูนัดผลไปเอาผลสอบค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปล้างหน้าทำผมก่อนนะคะ แล้วก็อาบน้ำด้วย
อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปรับผลสอบกัน
ไปกันเลย อยู่หน้าโรงเรียนแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าพี่จะสอบได้ที่เท่าไหร่ แล้วน้องจะสอบได้ที่เท่าไหร่ ไป
พี่สาววิ่งเข้าไปเข้าแถวแล้วนะคะ แต่เราโดดแถว
และแล้วเราก็ได้รับผลสอบมาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หนูสอบได้ที่ 4
หนูสอบได้ที่ 7